ครับวันนี้ผมจะมาเล่นไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ 1v1 นะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะรอดหรือว่าผมจะร่วงกันแน่นะครับ ได้ผมก็ได้ใส่ถุงมือด้วยนะ ขออนุญาตจะใส่ถุงมือเล่นเกม โอเค ตอนนี้ผมได้ใส่ถุงมือเล่นเกมเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียใจสิ่งปัญญาที่สำคัญในการ ไฮไลท์ สำคัญ ดูเหมือนว่าผมจะร่วนนะ ขออีกนะครับ ต่อไป ต่อเลยนะครับ ไฮไลท์แล้ว อันนี้มันไฮโล ไฮโลฮันฮัลโหล โอ้โห ไฮไลท์แบบ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เล่นไฮไลท์ แบบ ก็ต้องเล่นไฮไลท์ครับ ไม่ไฮไลท์หรือแค่ไฮโล หันหน้าจอช้าไปหน่อย หันหน้าจอช้าไปหน่อย ร่วงเลย อย่าแหลกครับ อย่าแหลก มันเล่นปืนอะไรของมันวะ อันนี้ดูทรงมันจะไม่เล่นไฮไลท์ มันโดนเขาก่อน มันน่าจะเล่น โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันน่าจะเล่นแบบแบบจริงๆ ดีนะครับ มันเล่นปืนนั้นใช่ไหม ได้ ผมก็เล่นปืนนี้เหมือนกัน แต่อาจจะโหดกว่า อ้าว มันหายไปไหนแล้ว โอเค หัว หัวไป เดี๋ยวผมจะซ้ำศพ ใครที่ยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แตะไป เล่นปืนอะไรฮะเราอะเล่นปืนอะไร เล่นปืนอะไร หัวเมื่อกี้หัว เมื่อกี้เล่นปืนอะไร เล่นสเต็ปบราซิลเหรอ สเต็ปบราซิล บราซิลก็ไปคุยกับต้นมะม่วง ถ้าจะร่วงก็ไปคุยกับมะม่วงนะครับ พูดอะไรวะ ผมโดนมันก็โดน มันน่าจะเจ็บพอสมควรแล้ว มันเล่นปืนอะไรอ่ะ อ๋อ สองขวดเหมือนเดิมครับ เอ็งเล่นปืนนี้ก่อน ดูเหมือนว่ามันจะเล่นซอง100 เมตรนะครับ ฮะ เสียคิวไม่ได้ เฮ้ย เสียคิว เฮ้ย มาเถอะ จะเล่นมุกซะหน่อย เล่น จะเล่นมุกซะหน่อย เลี้ยงผักแทน จะห่อศพ คิด นึกว่ามันออกแล้วเห็นไม่เดินออกมา เออ เดี๋ยว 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 เจ็บ หวย ห่อศพ เอ้ยห่อศพ ถ้าห่อศพก็คือไอ้บอก ใช้ปืนไฮไลท์ทำไม เนี่ยปืนไฮไลท์เล่นได้ นี่ต้องฆ่าล็อกหัว หลุดหัวล็อกหัว100%นะครับ ชิว เสียงผมอาจจะเบาไปหน่อยนะครับ เพราะว่าขี้เกียจพูด ทำไมเล่นแรงผมถึงไม่เล่นเก็บแบบนี้บ้างวะ โอ้ แหลก อ้ายไม่เคยแหลกแบบนี้มาก่อน โทรศัพท์เครื่องนี้ก็เก่าพอสมควร จะแหลกอะไรตอนที่มันยิงวะ กูไม่ได้ซ้ำศพมึงแล้วนะครับ มึงอย่ามาร้อนตัวนะครับ กูไม่ได้ซ้ำศพมึงแล้วนะครับ กูซ้ำศพกูแค่ครั้งเดียว แตะไปครับน้อง อุ้ย คมนะเราอะ คมนะเราอะ เออ ได้นะ เลื้อนพอสมควรนะเรา เอ๊ะ อะไรวะ เมื่อกี้มัน หรือว่ายังไง หรือว่าเราเปิดโปร อ้าว จังหวะนี้ยังไงครับ เหลือน้อยกว่านี้ เลือดมันเหลือน้อยกว่านี้ ชึบ เออ ตก แต่แบบนี้ถ้าเหล็กไป พื้นที่เยอะ ไม่ต้องมาย่อครับน้อง เอาเฮ้ย เอาซ้ำอีก กูไม่ได้ซ้ำมึงนะ มึงอย่าร้อนครับน้อง ได้ ในปืนที่ โดนไป 56 ทำไมมันยิงหัวคมวะ คมอยู่นะเนี่ย ทำไมมันย่อ เฮ้ย โดนไป อันนี้ดูทรงไม่น่าใช่ไฮไลท์แล้วนะครับ น่าจะเป็นไฮกลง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  แบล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  ฮะ กูว่าไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย กูว่าไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ แม่ง ไอ้เหี้ย กูว่าโปรไอ้สัตว์